กลับมาแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังรอคอยเรียกร้องมานมนานมากว่าอยากจะให้ห้องใต้ทางด่วนที่เป็นจุดกำเนิดนะคะของพี่ยิ้มนะคะได้กลับมาพ่อสนใจจะอยู่บ้านหลังนี้ไหมพ่อ
พ่อเอาอยู่พ่อเอาอยู่
พ่อสนใจอยู่
เหมือนใต้ทางด่วนหรือยัง
ตัว
เหมือนหรือยัง
มีกลิ่นอายนะเพราะว่ามีหัวเตียงอันเก่า
เหมือนหรือยัง
แล้วก็มีอันนี้
เออ
มาแล้วค่ะตอนนี้เหล็กที่เราจะนำมาสร้างห้องใต้ทางด่วนนะคะก็มาแล้วตอนแรกเราทำเป็นเหล็กที่มีอยู่ในบ้านแต่ว่ามันใช้ไม่ได้มันอ่อนปวกเปียกเกินไปค่ะทุกคนนี่สั่งเหล็กมาเพิ่มแล้วนะคะสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel กลับมาแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังรอคอยเรียกร้องมานมนานมากว่าอยากจะให้ห้องใต้ทางด่วนที่เป็นจุดกำเนิดนะคะของพี่ยิ้มนะคะได้กลับมาบอกเลยว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นของน้องเยลนะคะพี่โอช่อง ozrealman นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะโครงสร้างห้องโคลนนิ่งห้องใต้ทางด่วนเนี่ยจะเป็นยังไงเราติดตามในคลิปนี้เลยก่อนอื่นนะคะไปลงเหล็กก่อนแล้วก็ไปซื้อของกันเลยไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะคือเหล็กทั้งหมด18เส้นใช่ไหมที่เหลือมีอันนี้12อันนี้6แล้วก็อันนี้2เส้น นะ
ขนาดนี้มันไม่พังง่ายๆแล้ว
มันไม่พัง <laughs> นอน มันไม่พังง่ายแล้วนอน เป็นห้องได้เลยห้องหนึ่ง มาค่ะเรามาอัปเดตกันนะคะว่าตอนนี้พี่ท่อนเชื่อมไปถึงไหนแล้วได้ข่าวว่ามีการขึ้นผนังผิดฝั่งไปนิดเดียวเนื่องจากเหล็กเราขนาดคนละขนาดใช่ไหมมันมีเหล็กใหญ่เหล็กเล็กอะไรอย่างนี้เวลาผิดแถบเนี่ยมันก็จะต้องย้ายใหม่หมดเลยนี่เลย นี่ค่ะ แผ่นนี้ <laughs> เกือบจะเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ท่อน
ใช่เดี๋ยว
มันเป็นยังไง
ประตูมันขึ้นผิดด้านอยู่
ประตูผิดด้านนี่ก็ไม่ใช่ห้องไอ้บันเจอไม่ใช่ห้องใต้ทางด่วนเลยนะพี่นะ
ด้านนอกด้านใน นี่
นี่ค่ะทุกคนผนังเนี่ยเราต้องการให้มันอยู่ข้างในห้องแต่ตอนนี้มันกลายเป็นอยู่ด้านนอกพี่ทอนก็เลยต้องตัดใหม่ทั้งหมดแล้วก็เชื่อมใหม่ค่ะเกือบที่จะได้ขึ้นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอีกแล้ว นะคะแก้งานกันต่อไป โอเคไปรอลุ้นนะคะว่าออกมาจะเป็นยังไง
5 minutes later.
อะไรพ่อโอ้โหเดี๋ยว
งานอะไรอีกแล้วอ่ะ
ตั้งแต่มาเข้าโรงพยาบาลเนี่ย กูว่า
สมองไปหมดแล้ว
ร่างใครวะ
ดู
ดูเดินมันเตะนี่ไงมันต้องหลบอันนี้ไงเนี่ยเดี๋ยวมันจะเตะไงก็เลยเดี๋ยวข้างบน
เขาหลบเขาหลบ
กลัวเตะนี่ไงเดินมาไอ้เหี้ยจะรู้เลย
ไม่เสร็จแล้วแหละ
มันหนังไม่ดีแล้วล่ะ
ชิบหายหมดแล้ว
ตัวหน้าต่างเจออีกแล้วหน้าต่างติดผนังฝ้าเลย
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ พ่อยืนนั่งเกือคออยู่ตรงคอ
อ๋อ ตลกดี
เอาจริงๆเอายังไง
ตลกดี
แอบได้เลยอ่ะ
จะเอายังไง
ตลกดี
ให้พี่เขายกมาแหละเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเอายกอีกรอบหนึ่งพี่ท่อนพ่อมาพ่อมา
ตลกดีออก
นี่สร้างห้องอะไรวะเนี่ยใต้ทางด่วนเดี๋ยวคอยดูนะตลกเดี๋ยวคอยดูหน้าต่างนะคอยดูหน้าต่างนะ
เท่ดี
มึงไม่เห็นกูหรอก
เดี๋ยวคอยดูนะ1 2 3ดูเดี๋ยวดูพ่อนะ
นะธรรมดาเขาจะอยู่ประมาณแค่เลยเอวเนี่ยนี่มันก็
เท่ดีพ่อ
มึงไม่ได้แดกหรอก
เท่ดี เอางี้แหละ
เอาไงจะแก้ไหมหรือว่าจะเอาแบบนี้
ติดฝ้าไปเลย แค่ตัดอันนี้ย่นลงมาใช่ไหมพี่ทอน
ใช่
ใช่
ตัดนี้ย่นลงมาเฉย
แล้วพี่เขาก็ต้องไปแก้อะไรที่เหยียบเมื่อกี้
เนื้อแก้ให้ปล่อยไว้นะใช่มัน
ก็ต้องเสริมข้างบน
กรีดลงมา แล้วก็คือย้ายเหล็กใช่ไหม
ใช่
อ๋อใส่เหล็กข้างบนเส้นหนึ่ง
ใช่
ตัวว่าควรจะแก้ไหมหรือว่าแบบนี้ก็ไม่น่าเกลียดแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีฝ้าข้างบนมันจะดูแปลกไหม
เพราะถ้าฝ้ามันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ฝ้ามันหน้าต่างมันจะไปชนฝ้าเลยมันจะไปเห็นฝ้า
มันก็ติดฝ้าเลยอะแล้วต่างกัน
มันจะแปลกไหมอ่ะ
เลยมันจะผิดปกติอ่ะแก้ไปเถอะเพราะว่าฝ้ามันอยู่เส้นนี้มันจะมองเห็นฝ้าหมดเลยไง
ประหลาดดี อ่ะนั่นแหละพี่
โอเคสรุปว่า
ทำมันนู้นไปก่อน
เอาประมาณไหน เอาประมาณไหน
ซ่อมมนุษย์ไปก่อนนี่คือเหตุผลของการที่เราจะต้องทำแบบเขียนแบบบอกระยะก่อนที่จะสร้างมันกลายเป็นบ้านยักษ์ตอนแรกนี่เรานู่นเลยสุดสูง3 เมตรเราก็เลยประตูหน้าต่างมันก็น่าจะประมาณเท่านี้แหละอะไรอย่างนี้นี่คือสาเหตุที่เราจะต้องมีการเขียนแบบก่อนสร้างทุกอย่างนะทุกคน
เอาเลยพี่เต็มที่เลย เต็มที่เลยพี่
ที่เหลือไปดูยังเมื่อกี้
แผ่นจะดูเหมือนเดิมหรือเปล่า
ที่แตกเมื่อกี้
เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม ใจสลายเลยใช่ไหม
ใจแป้วเลย
ใจแป้วเลย
หางานเพิ่มมาอีกแล้ว
โอเคฝากที่เหลือด้วยค่ะ
เอา
มันไม่ใช่เรื่องของผมเลย
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ท่อนเรียกนะคะ ได้เวลาประกอบร่างเลยใช่ไหมคะพี่ นี่ เดี๋ยวมาดูกัน จะมูหรือจะฟึบไหม โอ้โห ติดประตูแล้วเหรอ เอ้ย ติดหน้าต่างแล้ว โอ้ย เท่ว่ะตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตีฝ้า เดี๋ยวมาเรามารีวิวให้ดู
ได้ เดี๋ยวเรา
ได้หน้าต่างแล้วเหมือนไหมเหมือนยังเหมือนยัง
ลงหลังพี่เอลแล้วกัน
นี่ไปดูข้างในกันว่าได้กลิ่นไอยัง
เพราะว่าอยากจะเห็นตอนที่มันพ่นสีแล้วอะแล้วเราจะเข้าไปดูรีวิวกลิ่นไอของใต้ห้องใต้ทางด่วนใช่ไหม เฮ้ย
เริ่ม มาแล้วนะ
ความรู้สึกใช่เลย ถ้ามีเตียงไม้เก่าๆแล้วก็มีตู้และมีของเลอะๆเทอะ
ใช่แล้ว ฝากระโปรงตั้งตรงนี้ โต๊ะเฮียอะไรก็ไม่รู้ตั้งตรงนี้
เต็มไปหมด
เดี๋ยวจะมีฝ้าที่เป็นลูกไม้แบบบ้านนอกบ้านนอกหน่อย
นี่
หน้าต่างมาได้ไหม
เฮ้ยได้เลย
นี่ นั่นแหละพี่ไม่เป็นไรเราไม่ปิดอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเอาแค่พอปิดได้
ใช่
นั่นแหละ
แค่พอปิดได้
ได้ ถูรูถูกังดิ
เฮ้ยพ่อสนใจจะอยู่บ้านหลังนี้ไหมพ่อ
พ่อเอาอยู่พ่อเอาอยู่
พ่อสนใจอยู่พ่ออยากจะปลีกวิเวก
พี่ท่อนตีฝ้าเป็นปะ
ตีฝ้าเหรอยัง
ไม่ยากหรอกแขวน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 นึงเดียว
ไม่ค่อยถนัด
ช่องละ60สภาพนี้พี่ไม่ต้องตีสวยหรอกอะไรก็ได้อ่ะ
ได้
โอเค
เรียบร้อย
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆ
บ้านใหญ่ก็มีไม่อยู่ไอสัตว์จะดูบ้านนี้
มีแต่คนบ้าอยู่บ้านหลังเนี้ย Meanwhile, in our universe.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตห้องใต้ทางด่วนของพี่ยิ้มกันว่าเป็นยังไงโอ้โห ตอนนี้พี่ท่อนใส่ประตูแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะทำฝ้านี่ โอ้โห นี่ เหมือนเลยใกล้เคียงมากพี่ท่อนใส่หน้าต่างแล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่างกัน นี่ มีหน้าต่างนะคะ เดี๋ยวจะปิดให้ทุกคนดู นี่ประมาณนี้แต่ไม่มีบานเกล็ดไม่มีกระจกนะคะแล้วก็เปิดโล่งไปเลยฝ้าก็จะเป็นฝ้าแบบโบราณแบบนี้ ใกล้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่เยลนะคะจะมาเนรมิตในการพ่นสีสเปรย์เขาเรียกว่า อาร์ติสผนังกำแพงจะเป็นฝีมือของพี่เยลพี่โอ ozrealman นะคะมาร่วมกันทำเดี๋ยวพี่โบจะมาถ่ายอัปเดตให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะคะไปรอติดตามค่ะ ตอนนี้ห้องใต้ทางด่วนก็เสร็จเรียบร้อยแล้
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแล้วแม่งก็ถ่ายกันไปแล้ว
ว ใช่ก็พังเรียบร้อยแล้ว
ดูว่าเหมือนไหม
ไปดูกัน
เหมือนใต้ทางด่วนหรือยัง
ตัว
เหมือนหรือยัง
มีกลิ่นอายนะเพราะว่ามีหัวเตียงอันเก่า
เหมือนหรือยัง
แล้วก็มีอันนี้
เหมือนไหม
เหมือนอยู่นะ
เหมือนยังนี่แล้วก็ได้การถ่ายเตียงซื้อมาใช้ไม่เกิน5 นาทีเป็นเศษอย่างนี้เลย
พัง
นี่คือช่อง ozrealman ที่สร้างความบรรลัยได้ตลอดทุกเมื่ออยู่แล้ว
แต่ละผนังยังไงคะนี่พ่นโดยทีมงาน ozrealman
เหมือนของจริงทั้งหมด
คล้ายเลย
ทุกจุดใช่แล้ว
อันนี้คืออะไรผนังนี้คือพารวย
อันนี้คือยุงไงยุง
แต่ผนังนี้มีเพิ่มตูดพี่สำราญมาด้วยเห็นรูดักชัดๆเลย
ผีเสื้อ
อ๋อผีเสื้อ
ผีเสื้อถ้าใครยังไม่ดู ozrealman ไปดูได้เลยโคตรจะฮาเพราะว่าพี่ยิ้มดูเองพี่ยิ้มต้องหาเองเลย
ไปดูได้ ยังหาเองเลยใช่ไหม
และนี่ก็คือผลงานจริงๆแล้วพ็อปหลายๆอย่างที่เป็น ที่อยู่ในช่อง ozrealman พวกพี่ยิ้มนี่แหละก็จะเป็นคนทำทั้งหมด อันเนี้ยอย่างเงี้ยพี่ยิ้มก็จ้างทีมงานจ้างช่างมาทำแต่ว่าก็พี่โบก็เป็นคนออกแบบให้ทั้งหมดด้วย
เอาอย่างนี้งบประมาณก่อสร้างห้องใต้ทางด่วนให้กลับมาเนี่ยอันนี้อยู่ที่ 10,000 บาทค่ะของส่วนค่าแรงก็ประมาณ 3-4 พัน
ใช่10,000 กว่าบาท
ใช่นี่เลยนี่ฝ้าซื้อมาก็ไม่ยอมใส่กัน
เพราะว่ามันถ่ายงานแล้วเดี๋ยวมันจะมืดก็เลยยังไม่ใส่
เหรอ
ใช่โหลืมไปเลยเนี่ยว่าตรงนี้คือพื้นถนน
แล้วก็ ใช่
แล้วแม่งเล่นสีหกไว้เละเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือจะมี EP เป็นซีรีส์ของห้องใต้ทางด่วน
ของห้องใต้ทางด่วนอีกเยอะแยะมากมาย
รอติดตาม
อย่าลืมรอติดตามกันได้เลยนี่กลับมาแล้วสำหรับใครที่คิดถึงห้องใต้ทางด่วน feeling ห้องใต้ทางด่วนพี่ยิ้มก็ทำให้แล้วพี่เยียวก็ทำให้แล้วนะครับไม่เคยลืมกำพืชตัวเองมาจากไหนก็ยังอยู่ตรงนั้นนะครับนี่
ก็อยู่ในห้องนี้ไปเลยดิ
ใช่อยู่ได้ถ้ามีแอร์ อันนี้ของจริงมันย่อมาจากของจริงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ตัว
เกือบจะเท่าเพราะว่าของตัวน่าจะประมาณอยู่ที่4
3 เมตร50
คูณ 4อะไรประมาณนี้ใช่
4คูณ 4 อ๋ออันนี้3เมตรคูณ3 เมตร
3 คูณ 3
ก็จะประมาณนี้ก็อย่างน้อยก็ได้เขาเรียกว่าได้เป็นฉาก mock up ขึ้นมา
อือหือ
สวยงามมากมายอาณาจักร ozrealman ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับไปครับ EP นี้ก็เป็นไงล่ะให้ดูเฟี้ยวไหมล่ะ
ก็ใครคิดถึง EP เก่าๆของห้องใต้ทางด่วนนะคะก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของพวกเราได้นะคะในช่อง
นี่ ใช่ ใช่
ozrealman
ถูกไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับ
ใช่แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับพวกเรา BO YOSHI CHANNEL นะคะ EP หน้าเราจะมาทำอะไรที่มันสร้างสรรค์นะคะของไอเบนเจอร์จะ DIY อะไรหรือจะสร้างอะไรนะคะในราคางบประหยัดรอติดตามนะคะเราจะให้ไอเดียกับทุกคนลองไปทำดูแล้วกันเพื่อจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย
สร้างสรรค์เหรอ น้อยแหละ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย
ใต้ทางด่ว้นใต้ทางด่วน